สวัสดีแฟนๆของ qvob ทุกคนนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามกันเรื่อยมา หลายคนก็ช่วยแชร์ส่งต่อกันไป เป็นกำลังใจดีๆให้กับเราได้มีแรงทำเรื่องราวที่น่าสนใจเหล่านี้ต่อไป ก็ต้องขอขอบคุณกันอีกครั้งนะครับ เอาละเพื่อไม่ให้เสียเวลาและไม่ต้องพูดกันเยอะครับ เข้าเรื่องกันเลยดีกว่า คลิปนี้นะครับเป็นเรื่องราวที่น่าสะพรึงกลัว แล้วเราจะเล่าเป็นตอนๆให้ติดตามกันเป็นซีรีส์ยาวเหยียดแบบจุใจเลย มีจุดประสงค์เพื่อจะให้เราได้เรียนรู้ถึงอุปนิสัย บุคลิกต่างๆ ของเหล่าฆาตกรดัง เป็นทั้งเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง หรือเป็นเรื่องราวจากบทภาพยนตร์ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเรื่องจริงนั่นเองนะครับ ที่บางทีก็อาจจะเป็นประโยชน์ในการระแวดระวังภัยให้กับตัวเอง คนที่คุณรักและคนรอบตัวนั่นเองครับ เด็กๆที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี แนะนำให้ชวนผู้ปกครองมาร่วมชมไปด้วยกันนะครับ เนื่องจากคลิปนี้จะมีทั้งภาพและเนื้อหาที่ค่อนข้างรุนแรง แต่จะบอกว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่หนังและซีรีส์เท่านั้นเอง เอาละตามไปดูกันเลยครับ Hannibal Lecter ก่อนจะไปรู้จักกับดร. Hannibal ขอพาทุกคนไปรู้จักกับคำว่าฆาตกรต่อเนื่องกันก่อนนะครับฆาตกรต่อเนื่องหรือ serial killer ถูกเรียกขึ้นเป็นครั้งแรกโดยหน่วยงานสอบสวนกลางของสหรัฐอเมริกา หรือ FBI ในยุคปี 1970 FBI ตั้งหน่วยวิเคราะห์พฤติกรรมของฆาตกรขึ้น เพราะเชื่อว่าถ้าเข้าใจวิธีคิดของฆาตกรต่อเนื่องแล้ว พวกเขาจะสามารถหยุดคดีฆาตกรรมอันโหดร้ายลงได้ นับตั้งแต่นั้นเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องก็กลายเป็นนิยายขายดิบขายดี และภาพยนตร์ดังที่ชวนลุ้นระทึก ซึ่งส่วนใหญ่มักจะสร้างจากฆาตกรที่มีตัวตนอยู่จริงครับ
We are as close as we are ever going to get.
ตัวละครฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตที่ยืนหนึ่งในโลกภาพยนตร์ก็คงหนีไม่พ้นดร. Hannibal Lecter และนักแสดงที่รับบทบาทเป็น Hannibal ไว้อย่างยอดเยี่ยม ตราตรึงในความทรงจำของคนทั้งโลกนั่นก็คือ Anthony Hopkins บท Hannibal ของเขาปรากฏตัวครั้งแรกใน The Silence of the Lambs หนังฆาตกรต่อเนื่องที่กวาดรางวัล oscar ไปถึง 5 ตัว ไล่ตั้งแต่ภาพยนตร์ยอดเยี่ยม ผู้กำกับยอดเยี่ยม บทภาพยนตร์ยอดเยี่ยม นักแสดงนำชายยอดเยี่ยม โดย Anthony Hopkins คว้ารางวัลนี้ไปจากการปรากฏตัวทั้งเรื่องเพียง 24 นาทีเท่านั้น และนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมก็ตกเป็นของ Jodie foster ครับดร. Hannibal ถูกคุมขังอยู่และให้การช่วยเหลือคาริส สตาร์ลิง FBI สาวที่กำลังไล่ล่าฆาตกรต่อเนื่อง นามว่า Buffalo Bill
That expires in 1 week. You're not real FBI, are you?
I'm still in training at the academy.
ขณะเดียวกันเขาก็ใช้จิตวิทยาล่อลวงและชักจูงสตาร์ลิงด้วย
Good nutrition's given you some length of bone, but you're not more than one generation from poor white trash, are you, Agent Starling?
ตัวละคร Hannibal นั้นโทมัสแฮร์ริสผู้เขียนนิยายได้รับแรงบันดาลใจมาจากฆาตกร ed gein ที่ฆ่าแล้วถลกหนังเหยื่อ Gary Heidnik ที่ขังเหยื่อไว้ในหลุมชั้นใต้ดินของบ้าน และ ted bundy ที่แซงว่าบาดเจ็บและใส่เฝือกเก๊ๆเพื่อลวงหญิงสาวที่แสดงความสงสารให้ขึ้นมาบนรถตู้กับเขาโทมัสแฮร์ริสรวบรวมเอาบุคลิกต่างๆของฆาตกรเหล่านี้มาปั้นเป็นตัวละคร Hannibal ครับ
Acting as his own lawyer. What is unusual to see is
ส่วนฝั่ง FBI นั้นนักเขียนได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องราวของโรเบิร์ตเคปเปลศาสตราจารย์ด้านอาชญาวิทยาของมหาวิทยาลัยวอชิงตันซึ่งได้ ted bundy เข้ามามีส่วนช่วยเหลือในการจับกุมฆาตกรต่อเนื่องอย่าง gary ridgway หรือ The Green River Killer ในปี 2003 ผู้ลงมือฆาตกรรมเหยื่อกว่า 49 คนในช่วงปี 1982 ถึงปี 1998
Area talking to him about just kind of murder in general.
สำหรับตัวละคร Hannibal Lecter เคยปรากฏตัวในโลกภาพยนตร์มาแล้วทั้งหมด 5 ครั้งครับ ครั้งแรกคือ manhunter เมื่อปี 1986 รับบทโดย Brian cox ก่อนที่หนังอีก 3 เรื่องต่อมาจะนำแสดงโดย Anthony Hopkins เริ่มตั้งแต่ The Silence of the Lambs ในปี 1991 Hannibal ในปี 2001
Which is widely told me.
และ Red Dragon ในปี 2002 ที่ย้อนกลับไปเล่าภาคต้นก่อน The Silence of the Lambs ซึ่งก็คือเรื่องราวเดียวกับ Manhunter นั่นเอง
How is young Josh and the lovely Molly? They're always in my thoughts, you know.
มีการสร้างภาคต่อเพื่อเล่าถึงจุดกำเนิดของเรื่องราวทั้งหมดออกมาในปี 2007 นั่นก็คือ Hannibal Rising หนังเล่าเรื่องราวของ Hannibal ในวัยเด็ก
Hannibal died out in that snow.
ผ่านช่วงชีวิตอันโหดร้ายและการสูญเสียครอบครัวไปในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ความอำมหิตของเหล่าทหารนาซีที่เขาต้องพบเจอได้กลายมาเป็นจุดกำเนิดของปีศาจร้ายกับรสนิยมการฆ่าอันน่าสยดสยองของเขา
Word for it.
Hannibal ในวัยหนุ่มนำแสดงโดย Gaspard Ulliel ภายหลังสงครามเขาได้ย้ายมาอยู่ในปารีสกับคุณหญิงมุราซากิผู้เป็นป้าของเขาเองรับบทโดยกงลี่เขาได้เข้าศึกษาในโรงเรียนแพทย์และเริ่มเข้าสู่เส้นทางการล้างแค้นเพื่อตามกำจัดทุกคนที่เคยทำร้ายครอบครัวที่เขารักในอดีตทั้งหมดทีละคน
Crossways like that.
ต่อมาก็มีการสร้างเป็นเวอร์ชันซีรีส์ทั้งหมด 3 ซีซั่นบทของดร. Hannibal นำแสดงโดยแมตต์ มิคเคลสัน
What you need is a way out of dark places when Jack sends you there.
ถ้าใครสนใจหนังเรื่องไหนของตัวละครฆาตกรต่อเนื่องโรคจิตดร. Hannibal Lecter ก็ลองหาชมกันดูได้นะครับ รับรองได้ว่าความสะพรึงจากโลกภาพยนตร์ก็น่ากลัวไม่ต่างจากโลกของความเป็นจริงเลย ส่วน EP 2 ตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวของฆาตกรต่อเนื่องคนไหนนั้นกดติดตามช่อง qvob เอาไว้นะครับรับรองว่าได้ขนหัวตั้งกันอีกแน่นอนและพบกันคลิปต่อไปครับ